เรื่องความมั่นคงในชีวิตรวมถึงการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานนะคะ เขาอยากมีความมั่นคงเพื่อที่จะเอ่อได้ดูแลคนที่รักด้วยนะคะ ตอนนี้เขากำลังพยายามนะคะ อย่างหนัก แล้วก็พยายามทุบกำแพงทุบกรอบที่ตัวเองมีนะคะ เขาเองเนี่ยช่วงนี้อาจจะป่วยนะ อาจจะป่วยแล้วอาจจะต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ หรือว่าเขาอยากจะดูแลคุณให้ดีนะคะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อยากมีลูกนะคะ อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบร่วมกันไปกับคุณ แม้ตอนนี้ค่ะ อุปสรรคมันจะเยอะ มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ แต่เขาคิดว่าสักวันมันคงต้องดีกว่านี้แน่ๆนะคะ มันคงจะมีสักวันที่ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มันจะลงเอยกัน มันจะดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะคลี่คลายลงนะคะ เขาคาดหวังไว้แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุหรือราศีของเขาหรือของคุณกันนะคะ ว่ามีธาตุหรือราศีอะไรบ้าง ราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศีมังกรค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการสมัครสมาชิกนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรี ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ กดคำว่าขอบคุณใต้คลิปนะ หรือใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวทางไลน์นะคะ สี่คำถาม เก้าสิบเก้า บาท วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย